สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคลิป turn รัวๆนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปที่ <laughs> มีคนอยากรู้มันทำยังไงนะหลายคนก็รู้แล้ว แล้วก็ มาดูมาทำความเข้าใจกันเลยนะครับ skill การที่เราจะ turn ได้รัวๆด้วยได้ด้วยเนี่ยมันต้อง อัพ skill buff นะฮะ ก็จะเป็นมาดูตรงนี้เลยครับจะเป็น skill เสริมของออเปอร์ Auditorium นะครับก็คือเป็น skill นี้เลยแฮม นะครับผม ลด cooldown นะฮะแล้วก็ลดการไล่ก็คือลดไล่ที่เลเวล10เนี่ย1วินาทีแล้วก็ลด cooldown ลดแบบลดทะลุ fix ไปเลยนะ5วินาทีนะครับผม skill นี้ต่อให้เราอัพเวลไหนถ้าเราอัพดวงตาเพิ่มมามันก็จะทำแสดงผลแค่6วินาที นะฮะก็คืออัพแค่เป็นทางผ่านก็พอเวลาเราฟาร์มนะฮะอัพไปแค่5นะฮะแสดงผล10วิ6วินาทีเราจะ turn ได้ประมาณไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ นี่ครับตามนี้เลย พอสิ้นสุดตรงนี้มันก็คือ หมด นะครับผมแล้วก็ติด cooldown เราก็ต้องรอ cooldown ก่อนแล้วเราก็จะ turn ช้าเหมือนเดิมเราก็จะ turn รัวได้ในเฉพาะตอนที่มัน อยู่ในระยะเวลาของ buff เท่านั้นแล้วก็ กลับมาสภาพเดิมประมาณนั้นนะฮะ จริงๆ skill นี้มันไม่ได้แค่ทำให้เราใช้ turn ได้รัวๆมันก็ทำให้ทุก skill ไม่จะเป็น skill อย่างแมกนัสอะไรเงี้ยสามารถใช้รัวได้เหมือนกันนะครับผม นี่โอ้ turn ไม่ติด 4-5 ครั้งโอ้ turn ไม่ติดดวงไม่ดีจัดๆนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผม นี่แหละ ที่มาของ turn รัวๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขานิยม turn ไอตัวมอนตัวนี้ โหดนะฮะมอนที่ผมตีตัวนี้ตีโคตรแรง turn ทำให้พระในฟาร์มง่ายแต่นั่นนะฮะถ้าเราดูเห็นไหม เดี๋ยวรอหน้าเดี๋ยว buff จะมาละ รัวได้แค่6วิ cooldown ก็35วินาที นะในอย่างนี้ ก็หมดแล้วก็ช้าต่อก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็รัวได้แค่นี้จริงๆภายในระยะเวลาที่กำหนดก็มารอ buff ใหม่ ครับ ก็เป็นว่าผ่านไปนะเรื่องเกี่ยวกับ การ turn รัวๆนะครับผม แค่นี้เองสำหรับ รายละเอียด skill ก็สามารถไปดูในคลิปที่ผม อธิบายแปล skill ได้อีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม turn รัวๆไปแล้วสวัสดีครับ